เนื้อนี้นะครับไม่ใช่งานจ้างนะครับไม่ได้รับมารีวิวนะครับแต่บังเอิญว่าผมอ่ะไปวันนั้นมีโอกาสได้ไปที่ลิโดสยามนะครับแล้วก็ไปเดินเล่นแล้วไปเจอเจ้านี้นะครับชื่อว่าเนื้อมะ เนื้อแล้วก็มอสลามะเนี่ยนะครับโอเคก็เลยลองซื้อมานะครับหนึ่งชิ้นแล้วก็เขาไม่ได้หมักด้วยนะครับแล้วก็มาลองย่างเอาอันนี้ประมาณ Medium นะเดี๋ยวจะให้น้องๆลองชิมอ่ะเฮ้ย จัดหน่อยเด้ถ้าชอบมันก็เนี่ยเอาติดมัน
หนูหยิบเลยนะ
หยิบเลยเอามือนี่แหละ
อุ้ยมัน
มันไง
อืม อืม อร่อยมาก
ดีว่ะ
นุ่มมาก
บอกเลยนุ่มจริงๆครับ
นุ่มมาก
เขาบอกว่าเป็นเนื้อโคขุนไทยนะครับ
อร่อยมาก
อืมอร่อยจริง
สุดๆ
สุดๆเนาะ
ไม่ได้ปรุงไม่ไม่ได้หมักใช่ไหมพ่อ
อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้ปรุงเออ ไม่ได้อวยด้วยนะครับแล้วก็เขาไม่ได้จ้างผมไปรีวิวนะฮะเพิ่มว่า
อร่อยจริง
ไปเจอแล้วก็ลองซื้อมา grill ดู นะครับอันนี้ grill ประมาณ medium นะครับ medium ถ้าใครชอบเป็น medium rare ผมว่าก็น่าจะนุ่มกว่านี้แต่อันนี้ก็โอ้โหนุ่มมากๆแล้ว อร่อยจริงครับเนื้อมะลองไปดูนะครับอันนี้ เชียร์เขาหน่อยเพราะว่า เขาขายไม่แพงนะครับแล้วก็อัธยาศัยดี ก็ซื้อมาก็เลยบอกเขาว่าเออผมทำ TikTok อยู่ก็เดี๋ยวถ้าอร่อยแล้วเดี๋ยวรีวิวให้เห็นนะครับช่วยกันเนื้อคนไทยครับ